เรามาเริ่มกันที่จุดแรกนะคะ จุด A ค่ะ ให้เรานะคะทำการเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุด A นะคะ หรือว่าจุดที่ 1 ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม MLM นะคะ การหาค่าระยะห่างระหว่างจุดนะคะ ซึ่งกล้องที่เรามาสาธิตนี้นะคะ จะเป็นกล้อง TOTAL Station ค่ะ ยี่ห้อ Gowin นะคะ รุ่น TKS 202N ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ เชิญรับชมในคลิปได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้ผู้ใช้งานนะคะ กดเข้าไปที่ปุ่มเมนูนะคะ จากนั้นนะคะกดเปลี่ยนหน้าไปยังหน้าที่ 2 ที่ F4 ค่ะ จากนั้นนะคะกดเข้าไปที่ F1 โปรแกรมค่ะ และโปรแกรม MLM นะคะจะอยู่ที่ F2 ของหน้าโปรแกรมนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามายังหน้านี้นะคะ ตัวกล้องนะคะจะให้เราเลือกใช้งานอยู่ 2 รูปแบบนะคะ โดยรูปแบบแรกนะคะ F1 Use File ค่ะ จะเป็นการเรียกใช้ไฟล์งานที่มีอยู่แล้วนะคะ และ F2 นะคะ Don't Use ค่ะ จะเป็นการสร้างข้อมูลใหม่ค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะเลือกใช้ F2 Don't Use นะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นกด F2 อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเข้ามายังหน้านี้นะคะ ตัวกล้องนะคะจะให้เราเลือกใช้งานอยู่ 2 รูปแบบนะคะ โดยรูปแบบแรกนะคะ จะเป็นการหาค่าระยะห่างระหว่างจุด A ไปจุด B นะคะ และจุด A ไปจุด C ค่ะ และ F2 นะคะ จะเป็นการหาค่าระยะห่างระหว่างจุด A ไปจุด B นะคะ และจุด B ไปจุด C ค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะสาธิตทั้ง 2 รูปแบบนะคะ โดยเรานะคะจะเริ่มกันที่รูปแบบแรกนะคะ กดเข้าไปที่ F1 ได้เลยค่ะ โดยรูปแบบนี้นะคะจะเป็นการหาค่าระยะห่างระหว่างจุด A ไปจุด B นะคะ และจุด A ไปจุด C ค่ะ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกนะคะ จุด A ค่ะ ให้เรานะคะทำการเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุด A นะคะ หรือว่าจุดที่ 1 ค่ะ จากนั้นนะคะกดมีที่ F1 เพื่อทำการยิงค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะรันไปจุดที่ 2 ให้เรานะคะ หรือจุด B นะคะ ให้เรานะคะทำการเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุด B หรือจุดที่ 2 นะคะ จากนั้นกดมีที่ F1 เพื่อทำการยิงค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะคำนวณค่าระยะห่างระหว่างจุด A ไปจุด B มาให้เรานะคะ ให้เราดูที่ค่า DHD นะคะ จะได้อยู่ที่ 1.080 เมตรค่ะ ต่อไปนะคะเราจะทำการหาจุด C กันต่อนะคะ โดยกดไปที่ HDF3 ค่ะ ซึ่งจะเป็นการหาค่าระยะห่างระหว่างจุด A ไปจุด C นะคะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุด C นะคะ หรือจุดที่ 3 ต่อเลยค่ะ จากนั้นนะคะกดมีที่ F1 เพื่อทำการยิงค่ะ และตัวกล้องนะคะก็จะคำนวณค่าระยะห่างระหว่างจุด A ไปจุด C มาให้เรานะคะ ให้เราดูที่ค่า DHD นะคะ จะได้อยู่ที่ 2.566 เมตรค่ะ และรูปแบบที่ 1 นะคะ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปต่อกันรูปแบบที่ 2 นะคะ ให้กด ESC เพื่อออกจากหน้านี้ค่ะ จากนั้นนะคะกดที่ F2 MLM ต่อเลยค่ะ และเลือก Don't Use นะคะ F2 ค่ะ Don't Use อีกครั้งค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาสาธิตรูปแบบที่ 2 กันต่อนะคะ จะเป็นการหาค่าระยะห่างระหว่างจุด A ไปจุด B นะคะ และจุด B ไปจุด C ค่ะ กดเข้าไปที่ F2 ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจุดที่ 2 ต่อนะคะ จุด A ค่ะ ให้เรานะคะทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุด A ค่ะ หรือจุดที่ 1 นะคะ จากนั้นนะคะกดมีที่ F1 เพื่อทำการยิงค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะรันไปจุดที่ 2 ให้เรานะคะ หรือจุด B นะคะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปยังจุด B หรือจุดที่ 2 ค่ะ จากนั้นนะคะกดมีที่ F1 เพื่อทำการยิงค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะคำนวณค่าระยะห่างระหว่างจุด A ไปจุด B มาให้เรานะคะ ให้เราดูที่ค่า DHD นะคะ จะได้อยู่ที่ 1.223 เมตรค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำการหาจุด C กันต่อนะคะ โดยกดที่ HDF3 ค่ะ ซึ่งจะเป็นการหาค่าระยะห่างระหว่างจุด B ไปจุด C นะคะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุด C หรือจุดที่ 3 ต่อเลยค่ะ จากนั้นนะคะกดมีที่ F1 เพื่อทำการยิงค่ะ และตัวกล้องนะคะก็จะคำนวณค่าระยะห่างระหว่างจุด B ไปจุด C มาให้เรานะคะ ให้เราดูที่ค่า DHD นะคะ จะได้อยู่ที่ 1.295 เมตรค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นการใช้งานโปรแกรม MLM เบื้องต้นนะคะ ของกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ Gowin นะคะ รุ่น TKS 202N ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกล้องที่เรานำมาสาธิตไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลอง2ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ